กราบสวัสดีครับ ลูกค้าลูกเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาส่งมอบนางฟ้าคันงามลงไปใช้งานทางภาคใต้กัน วันนี้ลงใต้ไปเลยนะครับกับ Revo ROCCO ของเรานะฮะ สองจุดแปด ออโต้ขับสอง คันนี้สภาพป้ายแดงกันเลยทีเดียว ส่งมอบนางฟ้าให้กับพี่สุดนะฮะเราคุยกับลูกค้านิดนึงนะครับผมกราบสวัสดีครับพี่สุดครับผมอ่าพี่สุดมาจากจังหวัดอะไรฮะ
ครับ มาจากจังหวัดสงขลาครับ
อืมสงขลาเนาะแล้วทำไมถึงมาซื้อรถกับคาร์ทูแฮนด์ของเราอะฮะ
ก็พอดีดูทางเพจแล้วก็รู้สึกรถสวยๆหลายคัน แล้วก็ถูกใจดูเห็นคันนี้แล้วก็ถูกใจ
ครับ ครับ
แล้วก็เดินทางมาดู จาก
อืม
อยากสงขลาโดยเฉพาะเลย ก็เลยพามาดูแล้วก็ถูกใจทั้งการบริการทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปกติแล้วไปดูหลายเต็นท์มากเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าทางเขาสนใจที่จะให้เราได้รถมากกว่าเต็นท์อื่นก็เลยว่ามองว่าโอเคที่นี่มันไม่ต้องพูดคุยกันมากคือเข้าใจ
ครับ อืม ครับ ครับยินดีให้บริการนะฮะสำหรับน้องอาร์มแล้วก็รถบ้านคาร์ทูแฮนด์ของเราอ่าส่วนการจัดไฟแนนซ์เนาะคุณพิสุทธิ์มาดูรถแล้วก็ทำเรื่องมัดจำกันไว้เนาะแล้วก็ส่วนการจัดไฟแนนซ์นะฮะเราส่งเจ้าหน้าที่ไปที่จังหวัดสงขลาของของพิสุทธิ์เลยสะดวก
ใช่ครับ สะดวกง่าย
ง่ายรวดเร็วนะครับแล้วก็ทราบผลได้เลยทันที
ครับ
นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ต้องการอยากเป็นเจ้าของรถมือสองสักคันหนึ่งปรึกษารถบ้านคาร์ทูแฮนด์ได้เลยอยากได้เป็นเจ้าของแบบพิสุทธิ์แบบนี้มามาไกลๆก็จบได้จัดได้
ครับ
มาไม่ได้อย่างไรเรามีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงที่เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับผมที่รับชมและก็ติดตามกับเราวันนี้น้องอาร์มลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า